เห็ดแตก เห็ดปากอ้า เกิดจากอะไรคะ
คือเห็ดที่มันมีอาการลักษณะของมันอ้าออกจากกันในดอกเดียวกันที่มันแตกนะครับ ดอกมันนะครับ ดอกมันจะเป็นแบบว่าจะแน่นๆตัวดอกด้านในกับตัวเปลือกด้านนอกเนี่ยคือแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นั่นถ้าดอกแบบนี้แตกเนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะมีปัจจัยอยู่ประมาณ 2-3 อย่างที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิก็จะมีอยู่ 2 จุดก็คืออุณหภูมิภายนอกก็คือในอากาศในโรงเรือนหรือในแปลง
ค่ะ
แล้วก็ 2 ก็คืออุณหภูมิที่อยู่ในวัสดุ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องของออกซิเจน
ค่ะ
นะครับ ก็คืออากาศในการหายใจ แต่ที่มีผลมากสุดคือเรื่องของอุณหภูมิ คือดอกมันอ่ะมันระอุอยู่ภายใน เพื่อกระจายขยายเซลล์ออก
ค่ะ
มันก็เลยปริออกมาพอที่มันปริปุ๊บก็
แตก
แตกครับเพราะความต่างของอุณหภูมิมันเยอะเกินไป เดี๋ยวร้อนมากเดี๋ยวเย็นมากอะไรเงี้ยครับวัสดุบางอย่างที่มันเจอความร้อนสูงเกินไปแล้วก็มาเจอความเย็นเลยอ่ะมันจะเปราะหรือมันจะแตกอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิวของเห็ดก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
นี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้เห็ดดอกแตก
ค่ะแต่เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะดอกแตกแบบนี้
มันอัตราส่วนในการเกิดจะน้อย
อ๋อไอ้ดอกแตกเนี่ย
ดอกแตกเนี่ยมันจะส่งสัญญาณว่าหนึ่งคือในวัสดุเพาะคุณอุณหภูมิสูง
ค่ะ
ก็ยังดีกว่ามันเย็นอ่ะ
ค่ะถูกต้อง
แล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณควรจะควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนให้ลดต่ำกว่านี้ มันเป็นสัญญาณเตือนแล้ว
อืม
ให้ลดต่ำเดี๋ยวต่อจากนั้นไปเนี่ย
เห็ดจะทยอย
เห็ดทยอยขึ้น
อืม
พวกที่เหลือที่ยังไม่ขึ้น
อืม
ก็ดอกนิ่มๆ
อืม
จับก็เป็นแบบนิ่มๆ
มีโอกาสฝ่อสูงแบบนั้น
อันนั้นคือมันวัสดุเพาะมันเย็น
อืมค่ะ
โรงเรือนมันเย็นแล้วก็ความชื้นสูง
ค่ะ
ซึ่งมีโอกาสตายมากกว่าแบบนี้
อืม
แบบนี้มีโอกาสรอดกว่าเพราะว่าต่อให้มันแห้งเรายังพรมน้ำหรือเพิ่มความชื้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นความชื้นสูงเนี่ยปุ๊บเนี่ยกว่าจะให้มันระบายออกไปในช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะมัน
อืม
เอายาก
มันก็เห็นว่าในโรงเรือนมีดอกแตกบ้างบางจุดอะไรอย่างนี้แหละ
ก็ดีครับอย่างน้อยก็ไม่ใช่ว่าปัญหาที่แบบต้องซีเรียส
นะคะ ค่ะ อืมไม่ใช่ปัญหาที่ซีเรียสนะคะ